สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็นำข่าวดีสำหรับผู้พิการ ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง หรือกลุ่มเปราะบางนั่นเองนะคะ เตรียมรับเงินกันได้เลย 1 กุมภาพันธ์นี้ ไม่ต้องลงทะเบียน เงินเข้าสามารถใช้ได้เลยค่ะ รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นก่อนจะไปรับฟังพร้อมๆกัน อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ ค่ะและสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็นำข่าวสารจากทางกรมบัญชีกลางนะคะ ที่ได้มีการออกมาแจ้งการจ่ายเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รวมถึงกลุ่มเปราะบาง กลุ่มผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุด้วย ซึ่งจะมีการแจกเงินเข้าให้กับในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และบัตรประชาชนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน 65 นี้นะคะ หลังจากที่ครม.มีมติอนุมัติการเพิ่มวงเงินใช้จ่ายตามโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่ 4 และผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ หรือว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน หรือที่เราเรียกว่ากลุ่มเปราะบางนะคะ ตรงนี้ก็มีขึ้นมาเพื่อที่จะลดภาระค่าครองชีพ แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจจากผลกระทบจากโควิด-19 นั่นเอง โดยทางกรมบัญชีกลางนะคะ ได้แจ้งออกมาว่ามีทั้งการเพิ่มวงเงินค่าซื้อสินค้าจากร้านธงฟ้า ให้กับผู้ที่ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งก็ได้ ตรงนี้จะได้รับคนละ 200 บาทต่อคนเป็นระยะเวลา 3 เดือนนะคะ ตั้งแต่กุมภาพันธ์จนถึงเมษายน เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ ใครก็ตามที่อยู่ในกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ หรือว่ากลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการตรงนี้มีสิทธิ์ได้รับเงิน 200 บาทตรงนี้ทุกคนนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ก็สามารถนำบัตรประชาชนไปรูดซื้อสินค้าได้เลยกับร้านที่เข้าร่วมรายการนะคะ ซึ่งเงินตรงนี้เนี่ย หลายๆคนก็คงเคยได้รับกันมาแล้วในช่วงของปี 64 ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ทางรัฐบาลมีการโอนเข้าให้ในช่วงเดือนกรกฎาสิงหากันยาตุลาอันนี้ได้รับไปแล้วคนละ 200 ส่วนในเดือนพฤศจิกาแล้วก็ธันวานะคะ ก็จะมีการโอนเข้าเพิ่มให้ก็ได้รับกันไปคนละ 500 เพราะฉะนั้น เดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ 1 กุมภาก็เตรียมใช้วงเงินตรงนี้กันได้เลย และที่สำคัญเงินตรงนี้นะคะ ไม่สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ จะต้อง นำบัตรประชาชนไปรูดซื้อสินค้าเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญจะต้องใช้ให้หมดภายในเดือนต่อเดือนด้วย บางคนลืมใช้อันนี้ไม่สามารถทบไปใช้ในเดือนต่อไปได้นะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวสารที่นำมาฝากสำหรับผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการนะคะ ตรงนี้ก็เป็นข่าวดีมากๆ เตรียมรับเงินได้เลยที่สำคัญไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ เงินเข้าบัตรทันทีค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ